สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเขต Channel นะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เมนูวันนี้ก็จะเป็นเมนูผัดกะเพราหมูสับนะครับพริกแห้งนะครับผมแล้วก็มีไข่ดาวด้วยนะครับ อันดับแรกก็ดาวไข่ก่อนเลยนะครับนี่นะครับ ดาวไข่สไตล์สุดเขต Channel นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ ไข่ดาวของผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นไข่ดาวกรอบนะครับผม ก็ทอดง่ายๆนะครับ ตามสไตล์ของสุดเขต Channel นะครับ เสร็จแล้วไข่ดาวเสร็จแล้วนะครับผม สามฟองเลยนะครับ หน้าตาก็น่ากินมากนะครับ เนาะ เราก็ไปดูการผัดกะเพราหมูสับได้เลยนะครับ ผมจะใช้พริกแห้งนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบทานอาหารรสจัดนะครับ ก็จะใช้พริกแห้งในการผัดกะเพรานะครับผม นี่นะครับ เราใส่หมูลงไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เอฟ ซี ก็ลองทำกินเองนะครับผมง่ายๆนะครับ ปรุงตามใจชอบเลยนะครับ นะครับ รสชาติก็จะเผ็ด เผ็ดร้อนนะครับ เผ็ดร้อนโดยผมจะใช้พริกแห้งผัดนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับ ชมคลิปชมโฆษณาให้สุดเขต Channel ด้วยนะครับ ก็หนึ่งไลค์หนึ่งการดูก็เป็นกำลังใจให้ช่องสุดเขต Channel นะครับก็ปรุงตามใจชอบเลยนะครับผม ใส่น้ำปลา ใส่ซอสฝาเขียวนะครับ นี่นะครับ ซอสฝาเขียว แล้วก็ใส่ผงชูรสนะครับผม แล้วก็เติมน้ำตาลนิดนึงนะครับผม ใส่น้ำตาลนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ใส่หน้าซอสน้ำมันหอยนะครับผม ใส่น้ำมันหอยนะครับ นี่นะครับ สีสันก็ ก็จะประมาณนี้เนาะ น่ากินนะครับ ใส่รสดีลงไปนะครับ ผัดกะเพราหมูสับพริกแห้งนะครับผม ของสุดเขต Channel นะครับ ก็จะทำกินเองง่ายๆบ้านๆนะครับผม ฝาก เอฟ ซี นะครับ ชมคลิป ชมโฆษณา กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องสุดเขตด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ YouTube ต่อไปนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม นี่นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราใส่กะเพราลงไปนะครับ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับผม ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ผัดกะเพราทำง่ายๆนะครับเนาะ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ ตักใส่จานนะครับ นี่ โอ้ย หน้าตาดีมากเลย ดูดูนี่ครับ ดูผัดกะเพรา หน้าตาน่ารับประทานมากนะครับ นะครับ รสชาติก็จะเผ็ดหน่อยนะครับผม นี่เสร็จแล้วผัดกะเพราหมูสับพริกแห้งนะครับผม จากสุดเขต Channel นะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ น่ารับประทานนะครับผม นี่นะครับ กินกับไข่ดาวนะครับ กะเพรากับไข่ดาวก็จะเป็นของคู่กันนะครับ ถ้ามีผัดกะเพราเราก็ต้องมีไข่ดาวด้วยนะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็จะน่ารับประทานมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม บ๊ายบาย